สวัสดีครับทุกคน เมื่ออาณาจักรของคุณรุ่งเรืองขึ้นจนถึงขีดสุดแล้ว คุณอาจเริ่มมองหาหนทางที่จะขยายอำนาจ และปกป้องเมืองจากภายนอกใช่ไหมครับ นั่นคือเวลาที่เราต้องสร้างปราสาทและกองทหารครับ ปราสาทไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างธรรมดา แต่เป็นหัวใจหลักของอำนาจทางการทหารในอาณาจักรของคุณ การสร้างปราสาทจะปลดล็อกระบบกองทัพทำให้คุณสามารถฝึกฝนทหาร เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย และปกป้องเมืองได้ เมื่อคุณสร้างรองทหารแล้ว และมีอาวุธเพียงพอ คุณก็จะสามารถฝึกทหารเพื่อรับใช้คุณได้ครับ ทหารเหล่านี้สามารถถูกส่งไปทำภารกิจต่างๆ เพื่อนำทรัพยากรล้ำค่าและทองคำกลับมาให้เมือง และทุกภารกิจที่สำเร็จจะช่วยเพิ่มค่าความรุ่งเรืองด้านการทหารให้กับคุณ การสร้างกองทัพและเพิ่มค่าความรุ่งเรืองด้านนี้ จะช่วยให้คุณสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในฐานะผู้ปกครอง และปลดล็อกค่า ความรุ่งเรืองด้านอธิปไตย ที่จะมอบยศศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้กับคุณ การสร้างปราสาทคือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนเมืองธรรมดา ให้กลายเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่ง และไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใด เตรียมทรัพยากรให้พร้อม แล้วมาสร้างปราสาทและกองทหาร เพื่อปกป้องอาณาจักรของคุณกันนะครับ